อื้อหือ มาครับเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านมาแล้วครับวันนี้กับจุพงศ์จุพจน์ สาม พี Channel ครับผมวันนี้เลิกงานมาห้าโมงเกินครับมีเวลาหลายหน่อย ก็เลยได้เมนูนี้มานะครับต้มเอ้ยดีกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งปลานิล ปลานิลนึ่งมะนาวจิ้มมันเฮ้ยน้ำซุปนี่น้ำซุปนั่น อ่า ราด ราดน้ำจิ้มสามรสครับ เลิกงานห้าโมงเกินมามีเวลาหลายก็เอาให้น้อยนะ ปลานิลนึ่งมะนาวราดน้ำจิ้มสามรสไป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  ไปหยอกเป็นตัวไปเลย <laughs> จัดไปเลยกันเลย อืม อ่ะ กำลัง อุ่นๆร้อนๆกำลังอุ่นๆร้อนๆเลยเนี่ย มีผักเลยครับผักอยู่ตั้งดุ่ม ผักเอามาหนึ่งตัว เอาออมได้จ้ะเดี๋ยวก่อน <laughs> เด้อ อืม ขออภัยด้วยครับ ครับ ใจมือผ่องใจจ้อนผ่อง อยากเอาผักมากินนะโลแต่มันอยู่น้ำปืนออมได้เดี๋ยว เอาเรากินนะ นี่กันเนาะกินปลาก่อนเนาะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปเนาะเฮ้ยเด้อ อืม เดี๋ยวเอาตองมันออกนะครับ แปะละ ตองมันเหมาะ ว่าจะเอาอย่างเงี้ยเอาขี้ ว่าจะเอาขี้กับใส่มันไว้นะ เปิดน้องออกคือเห็นว่าโอ้เสียดายนะ อืม ขออนุญาตใจดึงมือจะจึงจอดนะ มือก็ได้จอนก็ได้ครับเวลานี้ นี่เอานี่เอาก่อน มือมาดึงมาเลย เอาก่อนนะเดี๋ยวมัน อื้อหือ เนี่ยเนี่ยของกินล้ำ นี่ครับ ของกินล้ำเด้อ <laughs> มา อืม มาครับเนี่ย อื้อหือ พอได้พอได้เด้อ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  ปลานิลนึ่งมะนาว มา นี่ทีเด็ดทีเด็ดมีนี่เห็นครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยต่อมันต่อมัน อื้อหือ ได้กินพักแล้ว อืม เฮ้ย เข้าท่าเข้าท่าเฮ้ย มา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  จอนเอาไว้ละ หิวน้ำซุปน้ำซุป <coughs> จอนเอาไว้ก่อน น้ำนี่กำลังนี่เด้อ กลางครับเอากลางเอาก่อน อย่างที่บอกนี่แหละครับเหลืองานมาวันนี้เนาะเหลืองาน <laughs> มีโอครับเหลืองานมามีเวลาหลายหน่อย ก็เลยได้กินนี่ ผู้เตรียมคอยได้กิน <laughs> ได้กินซื้อเอามา อ่า อืมหัวครับ เดี๋ยวไงพักก่อน เดี๋ยวจะเอาลงนี่แหละ อืม อื้อหือสำเร็จหมดเลย <laughs> อ่า มา วันนี้พักต่อ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับผม ปลานิลนึ่งมะนาวราดน้ำจิ้มสามรสอร่อยอร่อยเฮ้ยมา ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับกับช่องสุพจน์ สามพี Channel กินให้ล้ำกินให้ม่วนมากินด้วยกันได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะแล้ววันนี้ก็ต้องอีกกันครับเจอกันใหม่โอกาสหน้า ว่าเมนูอย่างมานำเสนอผู้คนครับ มาเป็นกำลังใจให้ผมได้ครับกับช่องสุพจน์ สามพี นะวันนี้ขอตัวกันละสวัสดีครับ